สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาหับชมช่องน้องคำเด้อ เป็นหวัดเป็นไอปะลุงเอ้ย นี่เด้แม่หมูแดงกันเลย เสียงไอคิวพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง เสียงไอคิวก็อยู่ตารางอยู่ โอ้ยได้บักลายเนาะป้า โตนะสามมันสามกระโตนไอคิวนี่ก็มีเขาเจ้าขึ้นมา อ่ะ คนบ้านน้องบัว บ้านน้องบัวถางเขาจะไปหาปลา มันตัวเด็กน้อยนี่ปลานะ บ่อน้องคำไปแม่น้ำโขงตะกี้น่ะบ่ได้ใกล้ได้พี่น้องเอ้ยกับทางไทยนะ กับเข็มมาละน่ะใกล้ๆนึง
บ่
อันทางพุทธน่ะแม่น้ำโขงมาสิเจ้าออกกว่าอยู่ทางนี้นะมันกว้าง
แม่น
นี่คือไซเข้าไปนี่อำเภอสุนุมานนี่กว้าง
ลองบังเนาะ
แม่นอันนั้นน่ะ เปิดเพลงน่ะได้ยินช่องผังเลย ช่องผังลาวไทยเลยพี่น้องเอ้ยเปิดเพลงกัน เปิดเพลงกันนี้ช่องหมู่บ้าน ยามนี่กันเนาะ อยู่ไทยเฮาก็คือสิปลูกมันคือกันบ่จักเนาะ แมงสร้างปีนี้คือบ่มีแมงสร้างเนาะปีนี้
แมงสะบ่มี
แม่น ปกติน่ะกินแต่แมงสร้าง อ่ะพี่น้องแล้วคุณดู ได้ปลากลาง
แม่มันบ่หลาย
แม่น รถตู้ผู้ใดได้เนาะ คือว่ารถตู้ญาติธรรม
มันบ่ตู้เขาหาหลักวัด
<laughs> หากงัวก็บ่ไหวได้เนาะ อยู่ไสนาไผๆก็เฮ็ดหัวบ่แล้วให้รถตู้เข้าไปเบิ่งกว่า
ว่าอยู่หน้าพญาจอยก็พอแห้งแล้วเนาะ
แม่น ลักงัวคู่ไปจ่อยกัน บ่ว่าดอกเนาะ ไปจ่อยสิเฮ็ดเวียกเพิ่นอยู่บ้านมันมีแต่งัวลาดส่วนหลาย งัวลาดสิหลายกว่างัวพันธุ์พี่น้องเอ้ย
หัวพันธุ์บ่มีเงินซื้อมันดอกมันใหญ่มันงาม
มันงามเฮายังอยากได้อยู่ตัวน้อยๆเนาะ เอามาขู่พอได้แยง
ตัวนี้มันโตเท่าไหร่นะ
ตัวน้อยๆนะ ตัวน้อยๆก็เกิดปีนี้ก็ประมาณนั้น8-9พันนี่แหละ ในแก้มบวมเพิ่นสิเฮ็ดหมกบ่ ได้มีอยู่ได้แม่มันน่ะเบิ่งหาเอาอันนั้นแยงก่อน
สบายดีพี่น้องเป็นว่าเป็นบนแล้วลืมพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ว่า
น้องไอคิวก็เสียงไห้พี่น้องเอ้ย
ลองเอาหมักนาวก่อน
ได้หั่นเบิดแล้วบ่บักนาว
ไม่ใช่
บ่เห็นแน่นข้างพาน เอาสิกวนเอาแม่มันนั่นเอาแม่มันไปใส่ก้อยปลา
ใหญ่เมื่อรันแม่มันต้องเข่ง
เฮ็ดก้อยปลาแม่ใหญ่จื้อเฮ็ดให้แม่ใหญ่จื้อกินพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแต่หาหยังไข่มดแดงเมื่อยๆเนาะ แม่แก้มบุ๋มเฮ็ดให้เพิ่นกิน
อันนี้ขยะวันนี้เอามาปลดมาเนี่ย
อายุให้ได้แม่
แข่งหมดแดงพี่น้อง แม่น้องแกบมเป็นตากล้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
ตากล้องให้น้องคำนำโซ่พี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นหายเนาะ ไอคิวหิวนมเลย เฮาก็สิไปล้างผักต่อพี่น้องเอ้ย
เอาหะมันออกเด้อ
อืม
นี่มาล่างโฮม
เงินมาดูนี่
ก็ข้ามละลายไปทางใดเบิด ว่าจะเป็นแย่ไข่หมดแดงว่ามื้อนี้
พอน้องแกมบุมบ่ไปเพิ่นจะออกปั่นเตา
โอ้
ไปส่งให้ส่งอยู่หน้าก็เลยมานี่
เนี่ยทุกคนไปปั่นน้ำกัน ได้ปลาและอามาพี่บ่ปลาหน่อยได้หลายบ่
บ่ก็ได้หลายนะ ปลาน้อยก็ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย ได้แต่ปลาใหญ่
ปลาใหญ่ตัวเดียวเนี่ยบ่หรือว่า
เออ
มีหลายอยู่
ตัวเดียวนี่แหละ น้ำบกเลย
มักนาวปาดใส่อยู่บ่
ใช่
แม่ใหญ่นะพี่น้อง แม่ใหญ่ร่างไข่มดแดงงามไม่ได้บัด มันอยากมีหมดดำเนาะ
โล
หากระโตมาแม่สิขอ
ส่วนกำลังหน้ามี
อืม
แม่เบิ้งเบิ้งแม่ละ
แม่แก้มบุ้มเพนล่างพักพี่น้อง
ได้น้ำแล้วพ่อแล้วแม่เอ้ย
ไปน้ำแล้ว เอ้า เอ้า ใครมาอะนะเฮ้ย
เอ้า
ใครมาอันนี้ป้า
มาแต่ไสร้อย มาตอนไหนไอ้นี่ลูก โรงเรียนไปได้ข่าวบ่
ไปหยุดนอกให้ไหนล่ะ
โรงเรียนไปได้ข่าวบ่กำลังว่าอยู่เลย
เออเด็กหากมาแต่โรงเรียนพี่น้องเอ้ยพอดีเลยเห็ดกิน กินข้าว
โอ้การกินบ่มาเขาก็จะ
อืม
คนเลยที่เอาสักตอนสองตอน
เขาหากมาบ่ยากดอก
โอ้ยเขา
ป้าแม่จื้มเพิ่นสิเท่เลย งามงามมาไข่มดแดง ไม่ร้อยมา อีหยังอะนะ อีหยังอะนะกี่ แม่ใหญ่ไปแหย่ไข่มดแดงให้กับไม้นะกิ๊กกี้ แม่ใหญ่จื้นไปแหย่น้องครับไปแหย่นะบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยไปห้างได้ก็มีแต่คนแหย่
อืม
แม่ใหญ่จักไปไม้ตาไว้อยู่ในไซไข่มดแดงเนี่ย
โลหานี่แล้ว
<laughs> เราหาพอนะ น้องคำว่ามีแต่ห้อยคนแหย่
คนก็แย่คือกัน
อืม ให้ไข่มดแดงขายบางคนก็ ห้าบาท แหย่กินกันยังบ่มี
ก็ว่าจะไปขายคือกันหั่นแหละ
มันบ่มีได้แต่พอกินเฮือนเฮาหลายคน เอาอะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำกับแสดงลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อฝากเบิ่งฝากส้ม ต่อไปพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ
สบายดีพี่น้อ
ลูก สบายดีเด้
ง
อ ป้าแม่ใหญ่จื้น แม่มาดูค่ะแม่
กูให้ไม่ได้ใส่
อ่า <laughs> ได้บักหลายเติบฮะ
ใกล้ก็ให้แล้วหน่อยพอแห้งเลย
<coughs>